สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแจ้งเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ มีเพื่อนๆถามมานะครับว่าอ้าวแล้วโพสต์โพสต์นะครับที่เราทำไว้มันหายไปไหนโพสต์ก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยที่เราทำไว้นะครับโพสต์นะครับพวก กิจกรรมอีเวนต์ต่างๆนะครับหายไปไหนอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีวิธีใส่ยังไงนะครับ ปกตินะครับเอ่อถ้าเป็นธีมทั่วไปก็สามารถดึงมาใส่หรือว่าเขาก็จะดึงมาให้ปกติก็คือโชว์ปกติเลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเราก็สามารถมีวิธีดึงออกมาโชว์อีกอันนึงนะครับทำได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเราจะใส่โพสต์พวกนี้เนาะเราให้ไปสร้างเพจก่อนนะครับสร้างเป็นเพจ add new ไปเลยนะครับ แล้วตรงนี้เขียนว่าอะไรดี Blog นะครับ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็กด publish ไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับไปจัดการในส่วนของเมนูให้มีในส่วนของบล็อกขึ้นมานะครับ เมนู ครับกดตรงนี้นะครับบล็อกก็ขึ้นมาแล้วถ้าไม่มีก็กด view all นะครับ most recent ก็มีบล็อกนะครับก็ add to menu ไปนะครับ อยากได้เขาอยู่ตรงไหนนะครับก็ไปวาง ได้เลยนะครับสมมติผมวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เซฟนะครับ ปิดไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาดูที่หน้าหลักของเรานะครับกด refresh หนึ่งทีนะครับ อ่าก็จะมีในส่วนของบล็อกขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปดูกันนะครับ ในส่วนของบล็อกนะครับก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับก็จะมี recent post นะครับมี recent comment อะไรพวกนี้นะครับเป็น archive พวกนี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับแต่ว่าบล็อกที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยยังไม่โชว์นะครับก็มีวิธีดึงมานะครับก็คือไปที่ตรง customize นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว ตัว Home Page Setting นะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่า Home Page ก็คือเป็น Home เนาะ Post เอ่อตัว Post Page นะครับตรงนี้ให้เราเลือกเป็นบล็อกนะครับ โอเค แล้วกด Publish นะครับ เห็นไหมครับก็จะมาแล้วนะครับ อันนี้ Publish เรียบร้อยแล้วก็ปิดไปนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมาแล้วนะครับ แล้วเราก็สามารถแก้ไขในส่วนของตรงนี้ได้นะครับ ตัว sidebar นะครับ จะเอาอะไรขึ้นมาแสดงก็สามารถแก้ได้นะครับ ไปที่ Customize เหมือนกันเนาะ เข้าตัว Widget นะครับ เนี่ยตรง sidebar เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีอยู่แล้วนะครับ ถ้าสมมุติเราเราอยากใส่เพิ่มนะครับ ก็ add widget เข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกอันที่ต้องการนะครับ สมมุติว่าเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับ calendar นะครับ เอาไว้ใส่อันแรกนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีปฏิทินขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เพื่อนๆลองเล่นดูนะครับ ว่าอยากได้อะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็ธีมนี้ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะครับ เกริ่นไว้ก่อนเราก็จะมาดูกันในส่วนของ shop นะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามจากเพื่อนๆเหมือนกันนะครับ มีเพื่อนๆถามมาว่าอยากได้ตรง sidebar เหมือนกันจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำอีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ